Watch this burning meteoroid tear the universe apart!
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้ว
skill cooldown อยู่
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดี FC ครับ มา สุ่มมาเจอกับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ที่แน่ๆ เสียงปืนรัวเลย ที่แน่ๆเสียงปืนรัวเลย เราเพิ่งได้หนึ่งคิว เพื่อเราเพิ่งได้หนึ่งคิว แต่เพื่อนได้เยอะละมั้งนี่ ไหน ไหนตู้อยู่ไหน นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอตู้แล้ว
ไปที่คลังแสง ขอของหน่อย
ไปที่คลังแสง ไปที่ นี่ละเพื่อนไปทางไหนโน่นโอ้ รู้สึกว่าจะวิ่งเร็วเก่าๆนะ มันวิ่งแบบคล่องนะถ้าเราเติม ของเข้าไปซื้อของในตู้ จะวิ่งเร็ว โอ้ คลังแสงเจอแล้ว เราจะ ได้ปืน ได้ปืนละ เบื่อนักเบื่อ เปิดเปิดไม่ได้ง่ายๆถึงเวลากำหนดเขาเปิดไม่ให้เปิดเลย
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
เบื่อนัก เราน่าจะเปิดได้เร็วนะ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เจอปืนแล้ว โอเค ได้ปืนแล้ว ไหน เพื่อนอยู่ไหน เอ้ยเราเพิ่ง เรายัง ได้หนึ่งคิว
Wipeout.
อะไร เมื่อกี้สองคนนะ แล้วคนหนึ่งวิ่งไปไหน ผมว่าผมเห็นสองคน เฮ้ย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  โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
Triple kill.
เออ มัน ไหน เดี๋ยวเก็บเหรียญก่อน เก็บเหรียญกดมันมีกดล่าไหมน้อ ถ้ามันมีที่กดล่า เราก็จะได้กดล่า กดล่าไปเลย
ไปที่คลังแสง
ไปที่เครื่องแสง มีอยู่ไหม
ไปที่คลังแสงแล้ว กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
อยู่ไหนล่ะ แล้วเพื่อนเห็นแล้วไหม เพื่อนเห็นแล้วใช่ไหม เราไม่เห็นวะ เรากดล่า
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
สงสัยจะอยู่ไกลมากมั้ง ยังเมือง ยังไม่เห็นเลย ไกลมากมั้ง อยู่ไกลอยู่ไกลไม่ได้อยู่รัศมีที่เราอยู่ด้วย มันก็จะขึ้นสีแดง เพื่อใครอยู่ใกล้เพื่อนเราก็ โอ้นู่นนู่นเพื่อน เพื่อนข้ามไปหาแล้ว ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว เขาขับรถมั้ง เราไปทางนี้เขาไปทางนี้เอ้า เอา เป็นยิง ใช่ไหมไม่ใช่มั้ง ใช่เพื่อนยิงหรือมั้ง แล้วมันตั้งไอ้วอเลย
ของอยู่นี่
ยิงอะไรเพื่อน ฮะ เรา เรามองไม่เห็นวะ เรามองไม่เห็นวะ ไปไหน โอ้นั่นตรงนี้ โอ้ย โอ้โห เรียบร้อย